สวัสดีครับ วันนี้จะพาไป หมู่บ้าน อีตองครับผมว่าหมู่บ้านของเขามีอะไรดีวิวสวยขนาดไหนตามไปชมกันเลยครับ ช่วงนี้ก็อยู่จุดชมวิวกม.12ครับ อากาศดีมากเลยครับ ลมค่อนข้างแรงไปหน่อยนะครับแต่ก็อากาศดีครับเย็นสบาย ท้องฟ้าสดใสดีครับอากาศดีมีนักท่องเที่ยวมากันเยอะเลยครับที่จุดชมวิว พากันไป หมู่บ้านอีตองครับ ตอนนี้เราก็ถึงที่พักแล้วครับ ชมบรรยากาศ ไอหมอกฝน ตกมาตลอดเรื่อยๆครับ ถึงที่พักก็หมอกมาเรื่อยๆครับ เพราะว่ากันว่าไม่มีแสงแดดเลยครับณหมู่บ้านแห่งนี้ อากาศสดชื่นมากเลยครับ ใครว่างๆก็มาเที่ยวได้ครับ ปิล็อกหมู่บ้านอีต่อง สุดชายแดนประเทศไทยครับ ฝั่งตะวันตกกาญจนบุรี หมอกฝน ตอนนี้พามาชมบรรยากาศตอนฝนตกครับ ตรงนี้ก็จะเป็นมุมนักท่องเที่ยวมาถ่ายรูปกันนะครับ แล้วก็งาน
สวัสดีครับ ใครวะ นะครับ นักเที่ยวเยอะแยะครับ บรรยากาศวันฝนพรำ
จุดนี้ก็จะเป็นจุดวัดเชิงเขาครับ ลองขึ้นไปดูครับ มีไกด์พระเอกนำทางไปก่อนครับ ส่วนตัวครับ เพื่อน my friend อากาศหมอกฝนธรรมชาติดีครับ สดชื่นดีครับ โอเคครับ ก็มากับฝนเหมือนเดิมครับ หมอก หนา ตึบเลยครับ ตอนนี้เราก็จะพากันกลับลงไปแล้วครับผมพักกันก่อน ชม เวลาค่ำคืนใน EP ถัดไปครับ นักท่องเที่ยวพากันมาถ่ายรูปเก็บบรรยากาศ เยอะเลยครับ